สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาทนะครับท่านว่าจะเป็นยังไงมั่งครับ ทุกวันนี้นะครับเหรียญ10 บาทใกล้จะหมดไปจากระบบแล้วนะครับท่านสำหรับ พระเศียรเหรียญครับท่านในแต่ละปีพศนี้หายากมากเลยครับท่านจริงอยู่ บางพศผลิตเยอะมาก200 ถึง 300 ล้าน แต่ว่า ท่านควรจะหาเจอได้แต่ละเหรียญนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะครับท่านส่วนมากแล้วจะเจอเฉพาะเหรียญ10 บาท ของรัชกาลที่10เท่านั้นนะครับ ทุกวันนี้ยากมากที่หาเจอได้นะครับ ถ้าใครคิดจะเป็นนักสะสมแล้วก็รีบหน่อยนะครับ รีบหาหน่อยนะครับ อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านผมเพิ่งได้มา เมื่อวานนี้นะครับจะทำการล้างน้ำเป็นรอบแรกครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่านเพิ่งเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูในวันนี้เองนะครับดูดิครับคมชัดแจ๋วครับก็ยังไม่ออกอยู่นะครับนี่ยังเห็นรอยเปื้อนอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ยังเงาวับขึ้นมามากกว่าเดิมครับท่าน ตอนแรกๆดำปีมากกว่านี้นะครับท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตดูตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับ เป็นเหรียญแบบ3ขอบครับขอบแรกวงในนี่ครับ สีทองครับขอบที่2สีทองตรงกลางนี่ครับแล้วก็ นิกเกิลครับหรือว่าสีเงินอยู่ด้านนอกนะครับท่านเหรียญนี้นะครับราคาไม่ธรรมดาเลยครับถ้าใครมีแบบนี้ครับท่าน สวยงามมากนะครับสำหรับแบบนี้ครับ เป็นเหรียญ3ขอบนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับส่วนมากจะไม่มีนะครับในปีพศนี้ ประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2547ครับท่าน หายากมากนะครับนี่ครับด้านนี้ก็ ตรงข้ามครับอยู่ฝั่งเดียวกันครับเนี่ยครับฝั่งเดียวกันครับ3ขวด ขอบครับแบบนี้ หายากมากนะครับที่จะเจอครับในปีพศ47นี้ครับท่านดูสิครับเหรียญ3ขอบครับสวยงามขนาดไหนครับท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับราคาไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครมีแบบนี้ครับ300อยากขายครับได้มากกว่านั้นแน่นอนครับท่านเชื่อผม เพราะว่านักสะสมก็ต้องการอยู่นะครับแบบนี้เขาก็จะต่อนิดๆหน่อยๆลงมาอดีไม่ดีเขาอาจจะไม่รับซื้อเลยซ้ำครับถ้าว่ามันน้อยไปครับส่วนมากเขาจะรับซื้อให้วันน้อยๆนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันราคามันดีกว่านั้นแน่นอนครับ รับรองว่า300ท่านจะขายแน่นอนเก็บไว้ครับ เพราะอนาคตมันไม่มีที่ให้หาเก็บเลยนะครับแบบนี้ครับหายากมากเลยครับแบบนี้นะครับ จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2547เนี่ยอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ น้อยกว่า300ท่านอย่าขายเด็ดขาดเลยนะครับ